Mitsubishi Xpander ใหม่ ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด การแข่งขันผ่านไป สิบห้า นาทีแรก ซึ่งก็แน่นอนว่าได้เวลาสำหรับโจทย์เซอร์ไพรส์ของเรากันแล้วล่ะครับ ใครจะได้อะไรกันบ้าง จะยากง่ายแค่ไหน ไปช่วยลุ้นกัน
เอาละผู้แข่งขันครับมารับโจทย์เซอร์ไพรส์ครับ มาครับมาก่อนเลือกก่อนฮะ ทำภารกิจตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยกลับไปทำภารกิจหลักฮะยกไปที่โต๊ะตัวเองได้เลยครับอ่ามาดูซิว่าใครได้อะไรกันบ้างมา อย่าเพิ่งเปิดนะครับอย่าเพิ่งเปิดนะฮะ
ได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์กันไปครบทั้งสามคนแล้วครับสำหรับรอบแรกของเราในวันนี้เริ่มต้นกันที่คนแรกคุณอ้ำหยิบได้มาเป็นเจ้าตับสเต๊ะสามไม้ถ้าเป็นคนอื่นจับได้ก็คงไม่น่าห่วงเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่คุณอ้ำของเราเนี่ยเขาไม่ชอบทานเครื่องในโอ้โหช่างมือดีซะจริงๆยังไงก็ฝืนๆเอาหน่อยแล้วกันครับคุณอ้ำ
กินให้หมดก่อนครับพี่อ้ำครับแล้วค่อยเดินทางสู่ภารกิจหลักฮะสามไม้นี่ยังไงไหวไหม
ได้ ต้องบอกว่าปกติไม่กินตับ แต่วันนี้จะกินให้
เอาเหรอ อ้า
เพราะว่าสู้ไงใจสู้
ว เอ้ยสุดยอดเลยอะเอาไปไปเรียกว่าเป็นความยากของเขาจริงๆนะปกติไม่กินตับเลยรสชาติเป็นไงฮะ
เฮ้ย เฮ้ย อร่อยครับอร่อย
เฮ้ยใช่ป่ะ เฮ้ยเพราะฉะนั้นใครที่ไม่กินตับเนี่ยนะครับมาร้านนี้ได้เลยนะครับเฮียตี๋หมูสะเต๊ะท่าดินแดงนะครับ สามไม้
เบาๆครับ เบาๆ
เบาๆใช่ไหมอ่ะโอเคนะครับไปไปดูที่ผีดุกันบ้างนะครับผีแดงนะฮะ
คนที่สองคุณวีหยิบโจทย์เซอร์ไพรส์ได้มาเป็นป้ายคำสั่งนั่นก็คือยึดอาจาดสามนาทีซึ่งถ้าใครเคยกินหมูสะเต๊ะก็คงจะรู้ดีใช่ไหมล่ะครับว่าอาจาดเนี่ยเป็นน้ำจิ้มชั้นดีที่คอยช่วยตัดเลี่ยนให้กับนักกินของเราได้จะยึดไปแบบนี้เล่นเอาคุณวีบนใจหายไปเหมือนกันเลยครับ
โจทย์เซอร์ไพรส์พี่วี
เอาเลยมะ
มาถ้าพร้อมแล้วเปิดมา
พร้อม
ยึดอาจารย์สามนาที
โอ้โหใจหายเลยอะ
ยังไงอะ
อ้าย
มันยังไงไหวไหม
เอาเลยครับผม
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตยึดอาจารย์นะครับผมพี่วีสามนาทีใส่ถ่านไปเลย
เช็ดเหงื่อเลยอะ
เออโอ้โหตัวตัดเลี่ยนเราด้วยอ่ะยึดก่อนนะเดี๋ยวครบสามนาทีแล้วเดี๋ยวกลับเอามาคืนนะสู้ๆนะพี่วีนะ
ได้ครับ โอเคครับผม
มา
คนสุดท้ายคุณโอหยิบมาเจอโจทย์เซอร์ไพรส์กับป้ายคำสั่งเช่นเดียวกันแต่แกไม่ได้โดนยึดน้ำจิ้มนะครับแต่โดนสั่งให้เปลี่ยนน้ำจิ้มแทนโดยที่ให้เปลี่ยนน้ำจิ้มเป็นวาซาบิและต้องกินให้หมดซะก่อนถึงจะได้น้ำจิ้มปกติคืนกลับไปได้เห็นว่าวาซาบิก้อนเล็กๆแค่นั้นเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าแสบสันขึ้นจมูกแน่นอนครับคุณโอ
เดี๋ยวเรานี่รักแอบรักไก่นี่กินนี่ก่อนเดี๋ยวนี่กินโชว์กินโชว์ไงเย้ยด้วยเย้ยด้วยไง เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเย้ยเขาโจทย์เซอร์ไพรส์ของเราได้เลยมาถ้าพร้อมแล้วเปิด เฮ้ยอะไรอะ
อีหยัง
เปลี่ยนน้ำจิ้มเป็นวาซาบิครับผม กินวาซาบินะจนหมดนะหมดแล้วถึงจะได้น้ำจิ้มคืนนะ นี่เป็นสูตรแรกในโลกเลยก็ว่าได้อ่ะลองก่อนลองลองลองดู อือหืออร่อย
อื
อือหือ
ม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ รายการของเราเนี่ยมันจะปกติธรรมดาไม่ได้หรอกฮะนี่คือ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กครับผม
เหมือนเป็นบทลงโทษอะปกติเราไม่กินเครื่องในผมรู้สึกว่า texture มันแน่นกว่าหมูด้วยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบตับไม้นึงเนี่ยเหมือนเทียบเท่ากับอันเนี้ยสองไม้ก็เหมือนโดนตัดกำลังไปอีกนิดเดียวจะหมดแล้วฮะ
ไม่มีผลเลย คือถ้ามันเลี่ยนอ่ะ กินบีทาเก้นเอา
แสบเลยครับผมผมว่ามันแก้เลี่ยนนะสูตรเขานี่ไม่ธรรมดาจริงคือกลิ่นกลิ่นเขาแบบว่าโอเคเลยผมโดยรวมแล้วผมโอเคนะชอบแล้วก็มีนี่ บีทาเก้นครับ
เอาล่ะพี่วีสามนาทีแล้วครับพี่ผมขออนุญาตคืนอาจารย์ให้ละกันนะ
ครับผม ขอบพระคุณมากครับ
อ่าให้หยิบเองเลยแหม นะอ้าวลุยต่อครับ
มาเผื่อกินโชว์เลย วาซาบิอร่อยไหมจ๊ะ
ลองไหมจ๊ะ
เรียกได้ว่างานโหดงานหินกันทั้งนั้นเลยครับในช่วงแรกนี้ทั้งสามคนไหนจะต้องแข่งกันเองไหนจะต้องเจอโจทย์เซอร์ไพรส์ไปอีกแต่ก็ถือว่ากินกันได้โหดจริงๆยังไม่มีใครอิ่มเลยทั้งๆที่ผ่านไปแล้วเกือบครึ่งทางไม่มีจุกไม่มีบ่นกันเลยครับสุดยอดจริงๆ
ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันนะครับเดินทางไปเกินครึ่งทางแล้วครับคุณผู้ชมครับผมว่าต้องมีแน่นท้องกันบ้างแต่วันนี้ไม่เป็นไรครับเรามีตัวช่วยดีๆนะครับกับบีทาเก้นชาหมักคอมบูชานั่นเองครับชาหมักที่เดียวนะครับที่เพิ่มโปรไบโอติกนะครับที่มีชีวิตครับทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเนี่ยนะครับเกิดความสมดุลนะครับโดยจุลินทรีย์ชนิดนี้นะครับจะยาวไปถึงลำไส้เลยในขณะที่จุลินทรีย์ชนิดอื่นๆหรือว่าตัวอื่นๆเนี่ยยาวไปไม่ถึงนะครับการมีจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้มากนี่ครับจะยิ่งช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ดีขึ้นครับที่สำคัญนะฮะคุณผู้ชมครับยังช่วยในการย่อยอาหารลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อช่วยเรื่องของการขับถ่ายให้กับร่างกายนะครับและยังมีผลวิจัยว่าสามารถช่วยให้อาการกรดไหลย้อนดีขึ้นที่สำคัญครับยังผลิตจากผู้ผลิตที่ได้มาตรฐานเพราะมีคุณภาพที่น่าเชื่อถืออย่างบีทาเก้นครับบีทาเก้นชาหมักคอมบูชารสชาติเปรี้ยวหน่อยๆหวานนิดๆดื่มแล้วอร่อยชื่นใจจริงๆหาซื้อได้ง่ายทั่วประเทศทั้งมีประโยชน์ทั้งอร่อยไม่ดื่มไม่ได้แล้วครับ
เอาชิวๆเรื่อยๆฮะเวลามีอีกเยอะ
ทำไมลิเวอร์พูลกินเงียบจังเลยวะส่งเสียงกันเด้
ตั้งใจอยู่ตั้งใจอยู่ ก็คาดหวังกับตัวเองไว้ว่าน่าทำได้ ได้เยอะครับพอควร
ขอจ้าครับ
เบาเบาได้เบาลูกพี่
เอาละครับใกล้จะหมดเวลาการแข่งขันแล้วครับตอนนี้ผู้แข่งขันครับรับโจทย์เซอร์ไพรส์ ในรอบสุดท้ายครับมาเลยฮะมาก่อนเลือกก่อนครับโอ้โหดูทุกคนเดินแล้วยังไหวอยู่แน่ๆในรอบสุดท้ายครับมาเอากลับไปที่โต๊ะโอ้ยแลกกันด้วยดูไปไงดูเขาดูสามัคคีกันหรือเขารักกันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันนะมา อยู่ๆก็รักกันเฉย นะ
มาดูกันที่คนแรกคุณอ้ำรอบนี้ได้โจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นของกินจากทางร้านอีกแล้วแต่ว่าดันไม่ใช่เมนูธรรมดาธรรมดาเนี่ยสิครับนั่นก็คือหมูสะเต๊ะมันล้วนสามไม้จากที่กินอยู่ธรรมดาธรรมดาก็มีแบบติดมันให้ทรมานกันอยู่แล้วนี่ต้องมาเจอแบบมันล้วนเข้าไปอีกเลี่ยนแทนเลยครับแบบนี้
มันล้วน หมูสะเต๊ะมันล้วนให้ของโปรดแล้วนี่
ของโปรดเลยของโปรดสบายจิบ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 ่
เฮ้ย ไหวเปล่าไหว นี จิบๆนะตอนนี้ยังไหวอยู่ใช่ไหมพี่
ไหวครับ
อุ้ยทำได้เยอะเลยเหมือนกันนะเยี่ยมเลยนะอ่ะทำภารกิจนี้ให้เสร็จก่อนนะพี่อ้ำฮะ
ได้ครับ
แล้วให้กลับไปภารกิจหลักนะลุยไปเลย
ได้ฮะ
คนที่สองคุณวีได้โจทย์เซอร์ไพรส์รอบที่สองมาเป็นป้ายเกมนั่นก็คือเกมใบ้คำทางโทรศัพท์โดยที่คุณวีสามารถโทรศัพท์หาใครก็ได้หนึ่งคนโดยที่จะต้องใบ้คำให้ปลายสายพูดคำปริศนาของเราออกมาให้ได้ถูกต้องซึ่งก็คือคำว่าพริกแกงมัสมั่นโจทย์นี้เรียกได้ว่าไม่ยากและไม่ง่ายครับขึ้นอยู่กับว่าคนใบ้คำและคนทายคำจะเก่งกันแค่ไหน
ทำภารกิจนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกลับไปทำภารกิจหลักนะฮะ
ได้ครับ
โทรเลย
ลุงคุยได้เปล่าผมกำลังเล่นเกมอยู่นะลุง ถ่ายรายการอยู่นะเดี๋ยวลุงจะต้องทายคำที่ผมใบ้นะผมจะไม่สามารถพูดคำคำนั้นได้
อ่า
นะ และลุงตอบให้ผมหน่อยนะมันคืออะไรนะอ่าเวลาเวลาที่เราอยากจะกิน อยากจะกินหมู ผัดให้มันอร่อยอร่อยเนี่ยเราต้องผัดกับอะไร
น้ำมันครับ
นอกจากน้ำมันพอใส่น้ำมันแล้วต้องใส่อะไรอีก
ใส่ใส่กระทะ
โอ้ มันเป็นเครื่องปรุงมันเป็นเครื่องปรุงไม่ต้องอุปกรณ์เผ็ดเผ็ด
ใส่พริกไทยพริกไทย
อ่ะพริกพริกพริกมีคำว่าพริกมีคำว่าพริก
สดพริกหยวกพริกขี้หนู
ไกลแล้วไกลแล้ว
แกง
อ่าพริกแกงแล้วก็คำต่อไปนะ
อ่า อ่า
อะไรจุดจุดจุดแกงแก้วตา
มัสมั่น
อ่ารวมเป็น
อ่าลุก
มัสมั่นอ่า
คำแรกดิเมื่อกี้ที่พูดไปแล้ว
อ่าอ่าหมู
หมูอยู่ที่หมู
ไม่ใช่ดิ
อะไรเผ็ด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 
เผ็ดเผ็ด
มัสมั่นพริกแกงมัสมั่น
เออแค่นี้นะ สวัสดีครับ
คอมพลีทลุยต่อได้เลยครับพี่วีครับ
คนสุดท้ายคุณโอเปิดโจทย์เซอร์ไพรส์มาถึงกับร้องโอ้โหเลยครับเพราะได้รับของกินของหนักมาเป็นขนมปังปิ้งหนึ่งจานโดยที่คุณโอแกออกอาการเซ็งๆนั่นก็เพราะอาจจะเป็นว่าคงจะเสียดายที่ไม่น่าไปแลกถาดโจทย์เซอร์ไพรส์กับคุณวีมาเลยไม่งั้นก็ไม่ต้องมาทรมานขนาดนี้แล้วครับ
กินให้หมดก่อนเอาเริ่มขนมปังเอ้ยจิ้มกันนั่นน่ะจิ้มกับน้ำจิ้มเขาอะอ่า
เนี่ยเหรอ อ๋อหือ
อืมจิ้มเยอะจิ้มเยอะจะไม่ฝืดคอ
ไม่น่าแลกหรอก
เออ นี่เออเขาแลกกันนี่นา
ไม่เอา
เฮ้ยไม่งั้นโอ้ยไม่งั้นนะผีแดงเนี่ยเขาได้กินขนมปังนะ
อือหือ
อื หอมอ่าอีกสักคำหนึ่งสักคำหนึ่ง โอ้โห ลุยต่อยังไหวนะพี่
ไหวครับผม
อ่ะลุยกันไปเลย
แบบมีมันเคี้ยวยากเนาะอร่อยนะ
อุปสรรคเมื่อกี้โทรหาใครพี่
ลุงนกครับลุงนกเป็นพี่ออฟฟิศครับลุงนก เกิดมานานนะฮะดูแล้วน่าจะมีประสบการณ์
มีกองเชียร์ด้วย
โอ้จัดไปแล้วสองไม้แต่ว่า speed ค่อนข้างลดลงนิดหน่อยเท่านั้นเองเหลืออีกไม้หนึ่งนะพี่อ้ำ
ครับ
เออไป สุดท้ายโอ้โหมันมันนะเนาะชอบมันมันนะเนาะ
อืม
นะเอาให้หมดเอาให้จบ
อืม อืม
สุดยอด
นี่ก็ก็แน่นนะตอนนี้บอกเลยว่าแน่นแต่ยังไม่ได้ปลดเข็มขัดเลยเดี๋ยวปลดเข็มขัดถ้า step ถัดไปเราจะยืนกิน
เหลือกี่นาทีเนี่ย
เข้าสู่ห้านาทีสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเชิญเฮียตีมาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยว่าเอ๊ะผู้เข้าแข่งขันกินขนาดนี้รู้รู้สึกยังไงบ้างเฮียตีเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
อ้าวครับผมครับเฮียตีครับผมอีกรอบสวัสดีอีกรอบครับเฮียตีครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮียตีปกติแล้วเนี่ยลูกค้ากินกันประมาณกี่ไม้ครับ
สิบถึงสิบห้าไม้ต่อหนึ่งคนครับ
เนาะเพราะว่าที่ร้านเฮียตีนี่ไม้ใหญ่อะเนาะ
ครับไม้ใหญ่ครับ
นี่ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยกินเกินสามสิบไม้กันไปแล้วเฮียตีรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้สุดยอดเลยเก่ง
เกินความคาดหมายไปใช่ไหม
ครับเกิดครับเกิดครับ
เฮียตีกะไว้ว่าสักประมาณกี่ไม้
สามสิบไม้นี่เก่งสุดแล้วครับ
เหรอ
อืม
เดี๋ยวรอลุ้นกันนะฮะ
เราล้นครับ
เดี๋ยวถ้าใครชนะเดี๋ยวให้เฮียตีมอบเหรียญรางวัลให้เลยนะฮะ
ครับครับครับได้เลยครับ
ไปลุ้นกันต่อเลยครับ
อยากบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวช่วยหาร ไม่ได้กินฟรีแล้วแหละ
อุ้ย
เริ่มเต็มแล้วครับเริ่มเต็มแล้ว
พูดได้คำเดียวว่าอุ้ยตอนนี้ไก่เดือทองเดือหลุดแล้วนะส่วนเลี้ยวภูอะ สภาพ แชมป์แชมป์แรกของเราปีนี้ แชมป์หมูสะเต๊ะ <laughs> อ้วกมาสุดท้ายฟาวป่ะครับ
เข้าสู่ช่วงท้ายเกมกันแล้วล่ะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนแฟนบอลนักกินของเราทั้งสามคนตอนนี้เริ่มจะแผ่วๆกันแล้วด้วย คุณอ้ำนี่เหมือนจะรู้ชะตาสั่งลาเพื่อนๆไปเรียบร้อย ส่วนคุณวีนี่ก็ดูเหมือนจะมั่นใจเอามากๆ ว่าตัวเองน่าจะคว้าแชมป์ให้ทีมรักได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคุณโอ้แกจะยอมไหม เพราะว่าล่าสุดเห็นแกตามกันอยู่แค่ไม่กี่ไม้ รักใครชอบใครเชียร์ทีมไหน มาลุ้นกัน
เอาละครับได้เวลาหมดเวลาการแข่งขันครับผู้แข่งขันครับหยุดฮะหยุดเลยครับยกมือขึ้นวางไม้เลยนะครับออกมาหน้าโต๊ะตัวเองได้เลยฮะมาเลยครับโอ้โห ดวงตาอาจจะล่องลอยสักนิดนึงนะเพราะว่าจัดกันไปเต็มมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้ทีมงานเข้าไปนับจานได้เลย
หมดเวลาการแข่งขัน สี่สิบห้า นาทีเรียบร้อย ก็อย่างที่เฮียตีแกบอกไว้ล่ะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยกินเก่งกันจริงๆ เกิน สามสิบ ไม้จากที่เฮียตีแกคาดเอาไว้ไปแล้ว ว่าแต่ผู้เข้าแข่งขันของเราจะกินกันไปได้คนละกี่ไม้ และใครจะเป็นผู้ชนะไปในวันนี้ ช่วงหน้ามาดูกันครับ
ถ้าวันนี้หงแดงสู้ผีแดงเขาไม่ได้ทำไง
เฮ้ยผมไม่กลัวอยู่แล้วต้องสู้ได้ครับผม
ผมเตรียมปี๊บมาด้วยนะ
ถ้าใครแพ้เนี่ยต้องใส่เสื้อทีมตรงข้าม
ได้ครับ
มาสิครับผม
ไม่รอช้าคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มนับจำนวนกันเลยฮะมาเลย